เฮยโยสวัสดีครับ ก็อยู่ในเกม NewZ นะครับ ก็ตอนนี้มีกิจกรรมนะครับ ก็คือเติมแพ็กเกจ ห้า ยูโร กับ สิบห้า ยูโร นะครับ ก็คือเติมผ่านหน้าเว็บไซต์ ห้า ยูโร นะครับ ก็จะได้กล่อง Xsolla หนึ่ง กล่องนะครับ ถ้าเกิดเติมผ่านหน้าเว็บผ่านเว็บไซต์ สิบห้า ยูโร ก็จะได้ สี่ กล่องนะครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะ เอ่อ สี เอ่อ ม่วงๆนะครับ ชมพูนะครับ มันจะไม่ม่วงนี่มันชมพูนะครับนะ นี่ของก็มีหลายราคานะ เอโห เอส พี ห้าพัน ดอลลาร์เลยวะ กล่องละ หกสิบ กว่า เอ็ม นะครับนะนี่ วันนี้เราก็จะจัดทั้งหมดเออประมาณ เอ่อ ห้าสิบ กล่องสวยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับผม ในกล่องนะครับก็มีของประมาณนี้นะครับนะนี่ประมาณนี้เลย เราต้องการแค่ Heavy เอส พี แล้วก็ Custom นะครับ มาดูกัน เปิดเลยครับผม Open Xsolla Skin Box ครับผม เดี๋ยวเปิดหน้าตัวละครสักเอ่อสามสิบอันในเกมสักยี่สิบอันดีกว่านะ อื้อหือกระเป๋าใหญ่ครับผม โอ้ เอส พี ถ้าได้ เอส พี มาเนี่ยบอกเลยนะครับ หลายบาท แพง แพง แพงอยู่ อือหือ Heavy ก็ได้นะความจริง เฉียดอีกแล้ว Custom ก็ค่อนข้างมีราคานะ เอส วี ดี ก็ได้อยู่เกือบ แปดสิบเก้าสิบ เอ็ม นะครับ ปืนพก กระเป๋าสมอลไม่เลือกเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจ แล้วก็มี เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ ไม่น่าแพง เอ็ม สองร้อย สไนเนี่ยได้อยู่ โอ้โห เลยเลย เอส พี โอ้โห กระเป๋า หวัง เอส พี Heavy แล้วก็เหล็กสามอย่าง ขออย่างละชิ้นแล้วกันนะ ไม่ได้ละ อืม คาริมบิดเอามาทำไมวะ ไม่ค่อยมีราคานะครับ คาริมบิด เอ็ม เก้า ครับ ไซก้า รู้สึกว่าคนจะชอบดูเอ่อคลิปเปิดกล่องมากกว่านะ ก็เลยเน้นเปิดกล่องให้นะครับนะ อุ้ย Heavy Heavy ถ้าตั้ง หนึ่งพัน เอ็ม นี้น่าจะได้อยู่ ชัวร์ๆเลยออกชัวร์ๆเลยประมาณนี้ คัตตอมเลยไปแล้ว โอ้ยแคมบิด เอ็ม สองร้อยยังจะดีกว่านะ คัตตอมไป เคน เอ็ม เก้า ไอ้บ้าครับ กล่องนี้ได้ของดีๆยากอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่าจะมาสามรอบแล้วนะ เอ็กโซล่า กิจกรรม คิว บี แจ๋ว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ คิว บี น่าเป็น เอส พี มากกว่า มี วี เอส ด้วยเหรอวะ มีปะวะ ไม่มี วูคัตตอม บางทีก็ลายตามาก อื้อหือเลย เอส พี ไปแล้วอะ เอส วี ดี เคไนท์ โอเพน ไป โอ้ย ทำไมไม่เฉียด เอส วี ดี หรืออะไรอย่างนี้เลยวะ ยี่สิบเจ็ด เปิดหน้าตัวละครให้หมดเลยดีวะ อืม ไซก้ามาทำไมเนี่ย เอ็ม สองสี่เก้า โอ้โห โคตร โคตรแบบแย่มากอะ เออ แต่ เอส พี ออกยากจริงว่ะ เอส วี ดี ครับผม แจ๋ว แต่ เอส วี ดี สวยอยู่นะ บอกเลย เอ็ม สองร้อย ไม่ถึง อือหือ อีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวให้ก็ไม่ได้นะ เอส พี ก็เติมผ่านเว็บได้นะครับ แพ็กเกจก็ถึงวันจันทร์นะครับ ที่ ยี่สิบเอ็ด นะ น่าจะทำไม่ผิด โอเคไหน คลิปนี้ก็เปิดเพลินๆไป เออ ผมไม่เฉลยแล้วกันนะว่าตอนท้ายได้อะไร ผมเปิดไปอย่างนี้ดีกว่า เอาแบบคนนั่งดูเดี๋ยวจะได้รู้ว่าได้อะไรบ้างนะครับนะ ได้ลุ้นกว่าเยอะบอกเลย ทำคลิปมันต้องอย่างนี้แล้วดักคนดูนะ ไปแบบกอตอนท้ายก็ไม่รู้ไงว่าได้อะไรบ้าง ถ้าอย่างนี้ก็ดูกันเพลินๆไป หรือถ้าเกิดใครขี้เกียจดูช้าๆก็กดเร่ง เอ้ยทำไมมันหมุนนานจังวะ เอ้า เอาไอ้เชี่ย บั๊กเหรอ หมุนโคตรนาน <laughs> ไอ้เชี่ยหมุนโคตรนานเมื่อกี้ ตึ๊ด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  เฮ้ยนานจริงว่ะ มันเขย่ากล่องนานจังวะ เฮ้ย อื้อหือ เอส พี หกมาแล้ว โอ้โห แจ๋ว อื้อหือ แจ๋วเลย เอส พี หกมาแล้ว มันหมุนโคตรนานเลยเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โห นิดเดียวไม่ให้อีกนะ อื้อหือ เกือบแล้ว เกือบได้แล้ว เกือบได้เกาะเหล็กแล้วอะ สิบกล่องสุดท้าย สิบเอ็ดกล่องสุดท้าย โอ้โห เกาะเหล็ก แปดกล่อง จัดไป โอ้เฮฟวี่อะน่ะ แต่เกาะเหล็กสวยอยู่นะบอกเลย ไอ เอ็ม ไอ แจ๋ว เหลือกี่กล่องวะสามกล่องมั้งเนี่ย เอ็ม สี่ มาเดี๋ยวเปิดอีกกล่องนึงอีกกล่องนึงเก็บไว้เผื่อไว้แจกในอนาคตเดียว เออพอละ อาร์ เก้าสามโอเคพอ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเปิดกล่องอะไรอยากให้เปิดกล่องอะไรคอมเมนต์มาบอกได้นะครับนะเอ่อ request พิมพ์กันมาเยอะเลยเดี๋ยว อยากดูกล่องไหนคอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้นะจ๊ะไปแล้วครับผมบ๊ายบาย